สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสู่หม่องสู่บ่อนเด้อนะครับ มื้อนี้มาได้หมกกบมาคือเก่านะครับ ผักกะแยงสด หมากถั่วสด มีมะเขือนำแหน่ แจ่วปลาแดกบองบ้านเฮานะครับ แจ่วปลาร้านะครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ มา พี่น้องกินนำกันครับ เว้าแล้วก็เอาเลยเด้อพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับแจ่วปลาแดกบ้านเฮานี่แหละ กับผัก หมกกบนะครับ หมกกบบ้านเฮานี่แหละ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่เอาผักกะแยง ผักกะแยงหอมหอมพี่น้อง ใส่หัวหอมเข้าไปเนาะ แซ่บครับ แซ่บ น้ำพริกปลาร้าปลาแดก แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องมา มะเขือกันยังๆ มะเขือสดพี่น้อง หมกกบใส่หยวกกล้วยพี่น้อง มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว แซ่บครับ แซ่บ ใส่หมกถั่ว ผักกะแยง ผักกะแยงสด กินกับหมกกบ หมกกบนี่สงสัยเพิ่นสิบ่ได้ใส่ผักกะแยง ก็เลยเอามากินกับ ผักกะแยงมันหอม ผักหลายนี่ ผักไผ่ก็ยังอยู่ ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนที่รับเบิ่งรับชมเด้อครับ ฝากไว้นำแน่ช่องใหญ่เหวงนะครับ ส่วนวัดกับข้าวพารวยแล้วกัน ใหญ่เหวงแชนแนลเนาะพี่น้องนะ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม